สวัสดีครับท่านผู้ชมที่รักทุกท่านครับ คือตอนนี้อาการของ ไดนะครับ ของห้องไดหินเจียนะครับท่านผู้ชม
สวิตช์เสีย
เออสวิตช์ตรงนี้เขาเสียครับในตรงนี้ครับสวิตช์ตรงนี้นะครับ นี่นะครับนี่พอด้านหน้าครับ พอด้านหน้า สวิตช์ตรงนี้ ตั้งไหนเขาเสียครับ ไฟบ่เข้าครับ แล้วเขามีความหนืดครับนี่ครับ ตอนนี้เขาจะใช้วิธีมา ต่อตรงเขาครับเขาจะเนี่ยแบบใดนะครับ
ตรง ต่อตรงเราใช้สวิตช์นอก
อ่า ใช้สวิตช์นอกครับ การต่อตรงก็คือทำแบบนี้เลยครับ นี่ครับ ด้านนี้ที่ผมมีมือผมนี่คือเป็น capacitor ของเขาครับ เสร็จแล้วเขาเก่าต่อมา ต่อมาแบบใดครับเอาปูเอามือเอาเอาเอาลงหรอเอามือเอามือเสร็จนี่
อันนี้ อันนี้ อันนี้ต่อตรง
เออนี่คือต่อตรงครับนี่คือ
นี่ นี่ต่อตรง
นี่คือ อ่าปลั๊กนะครับ
อืม
เราก็เอาสาย
ใส่เส้นไหนก็ได้
ใส่เส้นไหนก็ได้ครับ
เพื่อจะเอามาทำสวิตช์
เออเพื่อจะมาทำสวิตช์ข้างนอกครับนี่มาต่อตรงนี้เลยครับเอาสายไฟมาต่อตรงนี้ครับมันเป็นกระแสสลับสลับหัวสลับใต้ได้ เส้นแรกตัวนี้ก็จะเป็นค่าป้าของเขาเขาก็มาต่อต่อเข้านี่เส้นนะครับ ต่อเข้านี่เส้นนะครับท่านผู้ชม
เมนเมนเข้าตรงนี้
เออเมนเขาตรงนี้
เมนเข้าคาปานี่
เขาเข้าป้านี่เส้นหนึ่งครับท่านผู้ชม
แหมเส้นหนึ่งเอาไปไปผ่านสวิตช์
แหบ แหบเส้นหนึ่งมามาพันสวิตช์เดี๋ยวสวิตช์นอกเขาจะต่อตรงนี้นะครับเขาจะแยกต่อตรงนี้
สวิตช์นอก อืม
แล้ว ขออย่างเดียวที่เขาบ่ให้ลืมคือไปเข้าตติคาปาเส้นหนึ่งแต่คาปาแหมเส้นหนึ่งเขาก็จะเข้าไปตีโคตรลวดครับท่านผู้ชม
พอดีโมเล
เข้าโมเลหรือเข้าโคตรลวดอะไรตีตั้งไหนปุ่นนะครับ จุดสำคัญคือว่า คือต่อตติคาปาเห็นเส้นหนึ่งอีกนะครับคาปามันมีสองเส้นนะครับเนาะ คือเข้าคาคาปาเส้นหนึ่งแล้วเข้ามาตี ตัวนี้เส้นตัวนี้เขาจะมาแยกออกจากเป็นสวิตช์ครับนี่ครับเป็นสวิตช์
จะเอาไปตัดทำสวิตช์นอก
เอ่อทำสวิตช์นอกตัวนี้เขาบ่ใจแล้วครับตัวดีดแดงๆตะกี้ตัวนี้เขาจะแกะออกครับนี่จะแกะออกเดี๋ยวเขาจะแต่งสวิตช์เข้าไปใหม่นะครับท่านผู้ชม คลิปนี้ก็ได้ความรู้ต่ออีกแล้วครับท่านผู้ชม ผมจะขอลาท่านผู้ชมไปก่อนครับกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามครับสวัสดีครับ